สวัสดีทุกท่านครับ และอยู่กับโจรเหลี่ยมโจร
เย้
ผมไว้ครับ
มีค่ะ
ได้ครับ
แม็กครับ
มังกร
โปรดจ้า
วันนี้พวกเราทั้งห้าคนนะครับจะต้องเข้าไปปล้นตามสถานที่นะครับและในสถานที่นั้นจะมีของมีค่าอยู่หนึ่งชิ้นครับผม พวกเรานั้นจะต้องหาของมีค่านั้นให้เจอ ใครที่ได้ของมีค่าชิ้นนั้นไปนะครับจะกลายเป็นโจรเหลี่ยม เขาจะต้องเนียนทำตัวเนียนให้ได้มากที่สุดหลังจากที่ปล้นจนครบเวลาแล้วนะครับเราจะมาโหวตกันว่าใครกันนะที่เอาของมีค่าไปและไม่ยอมบอกเพื่อนถ้าเกิดว่าเราโหวตโจรเหลี่ยมถูก โจรที่เหลือก็จะเป็นฝ่ายชนะไป แต่ถ้าเกิดโหวตผิดแล้วก็ โจรคนนั้นที่ได้ของมีค่าไปเขาจะไล่ฆ่าที่เหลือทีละคน ดังนั้นการที่เราจะปราบโจรเหลี่ยมได้นะครับก็เลยมีโจรสืบเข้ามาครับ โจรสืบนั้นจะสามารถเช็คได้ว่ากล่องตรงนั้นเนี่ยหายไปแล้วกี่นาทีกี่วินาทีแต่ถ้าเกิดว่าตรงนั้นเป็นกล่องที่ไม่ได้หายไปจากโจรเหลี่ยมหรือโจรปั่นก็จะไม่ขึ้นเวลาบอกนะครับ
ครับ
และเมื่อไม่เป็นการง่ายจนเกินไปนะครับก็เลยมีโจรปั่นเข้ามาด้วยครับโจรปั่นจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ทุกคนโหวตตัวเองนะครับเพื่อที่จะเป็นฝ่ายชนะไปครับผมและสถานที่ที่สองที่เราจะต้องไปปล้นก็คือ บ้านพักคนรวยครับเขาว่ากันว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังอันดับหนึ่งของโลก
เฮ้ย
อย่าบอกนะว่า
เขาชื่อมิสเตอร์ไวท์ครับ
โอ้โห
โอ้โอ้ไป
ฮะ
คำเตือนครับนี่เป็นแค่เนื้อหาการเล่นเกมเท่านั้นนะฮะอย่าลอกเลียนแบบไม่ควรเอาไปทำตามในชีวิตจริงเด็ดขาดเลยนะครับผม
รอบนี้เป็นพื้นปูน
โอ้
ไปก่อนแล้วนะจู้
ไปครับปล้นหลังที่สองกันดีกว่าครับทุกคน
ผมเป็นคนดีแล้วครับผมปรับตัวปรับใจแล้วไม่เป็นโจเหลี่ยมอีกแล้ว
อ้าวไปไงอ่ะ
นี่ไงยากตรงไหนอ่ะ
ว้าย
ไม่ไม่เอ้ย
ฮันแน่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 
โจรเหลี่ยมโจรสามห้าสี่สี่แปดเก้า
เฮ้ยสามห้าสี่สี่แปดเก้า
สามห้าสี่สี่แปดเก้าไม่รู้อาจจะเป็นเลข
เจ๊ของ
ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยอ่ะ ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่
นี่ ได้เปิดกล่องแล้วโหเมื่อกี้เกือบครึ่งชั่วโมงไม่ได้ทำอะไรเลย
โอ้ยตกใจ
โอ้ทำเป็นตกใจทำเป็นตก่ใจ
ฮันแน
พี่ไว้กองหายไปแล้ว
ไหน
อ้าว
กองหายไปแล้วกลางน้ำ
เอ๋
ใครเก็บ
มีคนลบ
แล้วพี่บีก็เพิ่งเดินไป
ฮะ
อ้าว
พี่เพิ่ง
น่า
พี่บี
ออกมาจากตรงนี้แล้วเลี้ยวขวา
สงสัยน่าสงสัย
ไม่รู้โฟนรู้สึกว่าพี่บีอยู่ใกล้สุดเมื่อกี้โฟนหันไปเจอพี่บีเลย
เมียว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  เมียวเมียว
อืมน่าสงสัยน่าสงสัย
เมียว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 
<coughs>
เมียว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 
น่าสงสัยน่าสงสัย
เมียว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 
ได้เปิดกล่องในนี้หมดยังอ่ะอันนี้เปิดยังอ่ะ
เปิดไปแล้วข้างล่างอ่ะ
ใช่หรอมาไวจังอ่ะเฮ้ย
ทำไมไม่มีอะไรเลย
อืม
หืม
อืม ใครกันนะที่เข้ามา
ไม่เห็นมีอะไรเลย
มีกล่องหายไปสองจุดด้วยกัน
มาด้วยกัน
นี่ก็ไม่มี
ในสระว่ายน้ำหนึ่ง ห้องครัวหนึ่ง
นี่นี่
หืม
ไหน
นี่
นี่
อืมชั้นสองอีกหนึ่ง
นี่ไหนอ่ะ
ในห้องน้ำมีไหมในห้องน้ำ
ในห้องน้ำอีกหนึ่ง อืม
อยู่ไหนอ่ะ
นี่นี่นี่อันนี้ไม่ได้
ต้องเป็นโจรปั่นแน่ๆ
นู่นี่
อุ้ยห้องสี
ทำแบบเนี้ย
นู่
ม่วง มีกล่องไม่ใช่
อ้าว
เปิดแล้วค่ะยังไม่ใช่
หายไปทั้งหมดสามจุดแล้วนะ ใช่ไหม
แต่แม็กอยู่คนเดียวอะนะ
ข้างนอกอะข้างนอกอะข้างนอกได้ปะ
<coughs>
เฮ้ยบนหลังคามีด้วยเหรอ
ไม่มีของละ
อืม
มีบ้านหลังอื่นไหมอะ
ลงรูเลยปึ้ง น่าอัวมากอะ
พี่บีลบกล่องทำไมอ่ะ
ทำไมมันหายขนาดเนี้ย พี่ยังไม่ได้เปิดเลย
อ้าวเหรอ
อืม กล่องนี้ค้นหมดยังอ่ะห้องเนี้ย
น่าจะค้นหมดแล้วปะ
เนี่ย อืม
เป็นอะไรแล้วยังไม่ได้เปิด
อ้าวกล่องหายณจุดนี้นับไปแล้วนี่
อืม
นับไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อืม
อืม
อืมดมกลิ่นนี่ดมกลิ่นนี่ต้องเป็นกลิ่นใครขี้มือต้องติดอยู่แหละเมื่อกี้
ใครจะขึ้นมาบนนี้นะ
นั่นน่ะสินะฉันก็อยากจะรู้เหมือนกัน
อื มชั้นสอง
อื
น่าสงสัยน่าสงสัย
ม
อืมไหนเช็คซี่ไหนเช็คซี่ตรงนี้ก็หายนะ เอาละ
อย่าเพิ่งเช็คตรงนี้เลยดีกว่าเก็บไว้ก่อนตรงเนี้ย
ทำไมเหรอ
มันมันนานแล้วอันเนี้ย
อืม
มันนานแล้วนะอันเนี้ย
มันแค่จะดูเฉยๆน่ะว่ามันหายไปได้ยังไง
ปิดอะไรหรือเปล่านายปกปิดอะไรหรือเปล่า
ฮะ
ทำไมถึงไม่อยากให้เช็คอ่ะ
อ่ะเช็คดิอ่ะเช็คดิมันนานแล้วไง
ฉันไม่รู้ฉันไม่ฉันจะให้เช็คไหมแค่แค่ดูจุดเฉยๆน่ะจำจุดว่าอะไรมันหายไม่หายน่ะ
อืม
อันนี้พวกฉันเดินมากันสองรอบแล้วเงี้ย
อ๋อ
อื
อืม
ม
แล้วทำไมนายไม่ไปหากล่องล่ะเนี่ยเดินตามคนอื่นทำไมแล้ว
อะไรกัน
อืม
ก็ฉันธรรมดาแล้วไม่มี
เข้าทางไหน
อีกทางนึงน่ะ
อื
เอ
ม
อืมน่าสงสัยน่าสงสัย
อน่าสงสัย
เอาละนายไว้ฉันมีเรื่องจะคุยกับนายสองคนน่ะตามมาหน่อยคนอื่นจะ
ได้ได้ได้
อุ๊ย
ตามมานะเป็นความลับ
ทำไมไม่ไม่ให้พวกเรารู้อ่ะ
อื
นั่นน่ะสินายโจรปั่นมาเนี่ย
ม
ทำไมนะ
เฮ้ยเราเป็นแก๊งเดียวกัน
ขอคุยขอคุยหน่อยได้
นายคือโจร
นะ
ไหมขอคุยหน่อยได้ไหม
ปั่นหรือเปล่านายแม็กนายคือโจรปั่นนะนายคือ
ไปเปิดกล่องก่อน
เออฉันเป็นโจรปั่นก็ได้เอ้าขอคุยหน่อยได้ไหมอ่ะแป๊บ
โจรปั่น
ได้
นึง
พี่บี
ได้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 
ดูดิเขาจะมาบ้วยผมเฉยเลยว่าหาว่าผมเป็นโจรปั่น
ในน้ำน่ะนายเป็นคนเปิดไปไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้วและมันคือโจรสืบไง
อืมน่าสนใจน่าสนใจ
แล้วฉันมีข้อมูลนะ ชั้นสองตรงนั้น หายไปเมื่อสองนาทีที่แล้ว และ
สองนาทีที่แล้ว อืมต้องให้คนหลุดปากพูดว่าใครขึ้นไปข้างบนก่อนเพราะฉันวิ่งวนรอบบ้านกับนายนายน่าจะเห็นและในบ้านโดนค้นหมดแล้ว
ใช่ และตรงนั้น
ฉันบอกแล้วว่าฉันปลอดภัยมากๆฉันไม่โกหกสาบานด้วยเกียรติของลูกหมาตัวหนึ่ง
ฉันเชื่อ และเห็นตรงนั้นไหมที่ตรงทีวี หายไปสามนาทีที่แล้วซึ่งหมายความว่าต้องมีคนไปเจอก่อนข้างบนแน่นอน
อือฮึ นายรู้ใช่ไหมว่า
จริง
ฮะ
อืม
อืมโอเคถือว่าเป็นข้อมูลที่น่าสนใจ
ไว้ระวังนายแม็กปั่นหัวนะ
หืม
ระวังนายแม็กเขาปั่นหัวนะเขาอาจจะเป็นโจรเหลี่ยมก็ได้
แม็กปั่นปะเนี่ย
เอ้ยผมเนี่ยไม่เคยทำอะไรไม่ดีอยู่แล้ว เปลี่ยนใจแล้ว
นั่นไงแปลกๆแล้ว
บ้านหลังนี้มัน ที่เก็บของน้อยเนาะ
ได้ข้อมูลอะไรบ้างบอกบ้างดิ
อืมข้อมูลเหรอยังไม่รู้เลยว่าโจรว่าว่ากล่องไหนกันแน่นะที่หายไปจากโจรน่ะไม่ใช่หายไปเองอะ
แต่ว่าได้มูลมาหนึ่งก้อนอะไรไม่ใช่
อะไรอ่ะไหนเต้ลองเปิดกล่องนี้ดิ
ไหนกล่องไหนเปิดไม่ได้
เราจะเพิ่งนะ ไหนเปิดดิ
เปิดไม่ได้
โอเคฉันรู้แล้วว่าเกิดจากอะไร
เปิดไม่ได้ เป็นเพราะเปิดพร้อมกันเหรอ
นายรู้ใช่ไหมโอเค
ฉันรู้แล้วนะ
รู้อะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องของระบบเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ทีเนี้ยเรามาหาโจรเหลี่ยมกันดีกว่า
พี่บีเป็น
บ้าจะจะเป็นรอบสองได้ยัง
เฮีย
เอาละมันถึงเวลาที่ฉันจะต้องเปิดเผยตัวตนแล้ว ฉันคือโจรสืบ
จัดปะ ฉันรู้อยู่แล้วว่านายคือโจรสืบ
รู้ได้ยังไง
ก็เพราะฉันตามนายตลอดแล้วฉันก็เห็นนายดมดมย่อมย่อมมองมอง
เอาละแต่ว่านะเราเรามาคุยกันหน่อยสิว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง อืมเงียบผิดปกตินะ
ฉันบอกเลยว่า ฉันวิ่งวนรอบบ้านแบบเร้าใจกล่องในบ้านถูกเปิดอย่างรวดเร็วจนไม่เหลืออะไรให้เปิดแล้ว บอกได้เลยว่าของที่หายเนี่ยในบ้านแน่นอนและถ้าฉันเดานะก็น่าจะเป็นตรงหน้าทีวีหรือเปล่านะ แล้วก็ตรงชั้นสองหรือเปล่านะ
อืม
ชั้นสองทางฝั่งขวาด้านบนแล้วก็ทางทีวีตรงฝั่งซ้ายถ้ามองจากหน้าบ้าน
เออจะบอกว่าสงสัยเราสองคนก็พูดมาเลย
ฉันสงสัยนะ
<laughs> เปล่
ฉัน
นั่นสิ
ไม่ได้
า
สงสัย
พูดนะไม่ได้พูดอะไรทั้งสิ้น แล้วก็มีคนพยายามบอกว่าอย่าสืบกล่องนี้เลยอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันน่ะ
ไม่ได้เป็นอะ
ตรงนี้ก็หายนะ
อย่าเพิ่งเช็คตรงนี้เลยดีกว่าเก็บไว้ก่อนตรงเนี้ย
เอาละ ทำไมเหรอ
มันมันนานแล้วอันเนี้ย
อืม
มันนานแล้วนะอันเนี้ย แค่อยากกล่องสืบกล่องนี้เลยเพราะนายไว้เดินมาสองรอบแล้วตรงนั้นน่ะ
อืมทำไมกันน่ะนายเป็นคน
อืม
อ้าวก็
ใครไม่ให้สืบอ่ะ
เปิดเหรอ
ฉันจะเปิดทำไมอ่ะ
งั้นก็สรุป
ถ้านายไม่ได้เปิดแล้วใครเป็นคนเปิดอ่ะกล่องนั้นน่ะฉันอ้ยากรู้
เต กับพี่บีน่าสงสัยจบเพราะว่าฉันไม่ได้เป็นอะไรเลย
แกนั่นแหละอยู่ๆก็มา
ไม่แต่ขออธิบายตรงที่บอกว่าพี่ไว้ห้ามเปิดตรงนั้นเพราะว่าพี่ไว้สืบข้างบนแล้วรู้ว่ามันสืบได้สองรอบยังไงล่ะ
รอบนี้เต้เป็นโจรเหลี่ยม
อ้าวทำไมอ่ะ
เพราะว่าไม่แปลกๆเพราะว่าไม่แปลกๆไม่แปลก
ไม่อันนี้คือต้องแก้ประเด็นในส่วนของตรงนั้นก่อนฉันก็งงไง
แล้วกล่องด้านล่างนี่ใครเป็นคนเปิดกันนะฉันอยากรู้จังเลยอ่ะ
ถ้า เดี๋ยวให้เขาพูดก่อนให้เขาพูดเดี๋ยวเลยเหตุการณ์ให้ฟังทีหลังพูดก่อนพูดก่อน
ฉันก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะเพราะฉันก็ตามนายไว้เพราะฉันไม่รู้จะไปไหนมันเหงาน่ะ
ในโฟร์มั่งสิ
อืมยืนยันตัวตนหรือเปล่า
โฟร์ไปเจอกล่องหายอยู่ชั้นบน แล้วซึ่งโฟร์เปิดไปหลายๆกล่องก็มีคนเอาไปแล้วสรุปก็คือโฟร์ไม่ได้เป็นอะไรเลยค่ะตอนนี้เป็นคนธรรมดา
อื
ที่เจอเบาะแสคือกล่องหาย
ม อ๋อ
อ๋อแต่ถ้าเจอกล่องหายแรกๆอ่ะน่าจะเป็นตอนที่ขึ้นไปข้างบนปุ๊บแล้วลงมาใช่ไหมแล้วก็วิ่งรอบนอกเพราะว่าคิดว่า เออรอบนอกอาจจะแบบคนอื่นๆอาจจะยังไม่ได้เก็บไปสรุป ที่ไปเปิดอ่ะมีคนเปิดไปแล้วหมดเลยรอบบ้านแล้วก็ มาเจอกล่องที่หายในสระว่ายน้ำสีฟ้า
อืม
ที่โฟนเรียกพี่ไว้อะ
อืม
แล้วตอนนั้นถ้าคนที่อยู่ใกล้ที่สุดอะก็จะเป็นพี่ไว้กับพี่เต้แต่ว่าใกล้สุดๆเลยอะจะเป็นพี่บีณตอนนั้นนะนะ
อืม
อืมกล่องในกล่องในบ่อน้ำสีฟ้าอย่างเงี้ยเหรอฉันเป็นคนเปิดเองแหละมันไม่มีอะไรอ่ะมันกล่อง
ใช่หรอ
อ้าว
หลอก
แล้วมันแล้วมันหายไปได้ยังไงอะ
มัน ไม่รู้อ่ะหันกลับไปอีกทีมันก็หายไปแล้วอ่ะ
อืม
ม
แต่ตอนนั้นมีเราสองคนนะโฟ พี่บอยอาจจะเป็นโฟร์แล้วมาโบยพี่หรือเปล่า
ใช้คำว่ามีเราสองคนโฟร์เพิ่งมาเจอพี่บีตอนที่โฟร์แบบหันไปปุ๊บพี่บีกำลังวิ่งเข้าบ้าน
โฟร์โบยหรือเปล่า
ไหนเดี๋ยวว่างจะเพิ่งเถียงกันไหนเล่าสิเหตุการณ์ของเธอเป็นยังไง
อะ ฉัน ฉันพยายามเปิดกล่อง ไปหลายๆกล่อง
อือฮึ
ไม่มีเหตุการณ์อะไรเลยอ่ะ
แล้วได้ขึ้นชั้นสองไหม
ขึ้นนะ
แล้วไปเจอกล่องหายตั้งแต่เมื่อไหร่
กล่องหายก็เห็นโฟร์เรียกก็เลยเดินตามไปเลยไม่ได้เจอ
ชั้นสองเหรอ
สองไหนอ่ะลืมหมดแล้วอ่ะไม่ได้จำตาที่แล้วอ่ะจำ
อืม
อืมมีเลือกจำด้วยเนาะ
เปิดไปมั่ว
อืมทำตัวน่าสงสารหรือเปล่าเนี่ยเล่นมุกเดิมอย่างนั้นเหรอ นี่เธอจะเล่นมุกเดิมอีกรอบ
ไม่มา
ๆจะไม่เป็นอีกหรอกฉันจะเป็นอีกรอบได้ยังไง
หรือเปล่าเนี่ย
อ่าถ้าพูดตามตรงนะตอนเนี้ยโฟร์สงสัยอยู่สองคนที่เป็นโจรก็คือพี่บีกับพี่เต้แต่ไม่รู้ว่าใครเป็นปั่นใครเป็นจริง เพราะว่าสองคนก็ดูสงสัยเป็นโจรเหลี่ยมอ่ะเออ
อืม
ส่วนฉันขอพูดอีกครั้งว่าฉันไม่ได้เป็นอะไรเลยค่ะ
ฉันก็ถามอีกครั้งนะ
ถ้าเกิดฆ่าฉันฉันจะพูดคำว่าขอให้ทุกคนวายป่วงจบ
อืมมุกนี้
อุ้ย
ฉันก็
คำนี้
มุก
ถามอีกครั้งได้ไหม
ช่าง
เดิมอะค่ะ
อื
ยาว
ม
ถามเลยค่ะพร้อมตอบ
เธอขึ้นไปชั้นสองเนี่ยเธอเห็นกล่องหายหรือว่า เธอไม่เห็นเธอเห็นตอนขึ้นไปครั้งแรกหรือว่าครั้งที่สอง
ครั้งแรกค่ะแล้วก็เจอแล้วก็เรียกพี่บีเลยพี่บีเรียกปุ๊บพี่ไว้วิ่งมาบอกในในในไหนโฟบอกตรงนี้หนึ่ง โฟวิ่งไปดูในห้องน้ำอีกอ้าวตรงนี้มีอีกหนึ่งงั้นแสดงว่าต้องมีคนขึ้นมาก่อนหน้าเราแล้ว
อืม
นี่นี่
หืม
ไหน
นี่
นี่
อืมชั้นสองอีกหนึ่ง
นี่ไหนอะ
ในห้องน้ำมีไหมในห้องน้
ในห้องน้ำอีกหนึ่ง อืม อืม
อืมพี่บีมีอะไรจะสารภาพหรือเปล่า
ไม่สงสัยโฟสกันบ้างเหรอ
เธอเธอจะแก้ตัวอะไรไหมในเรื่องนี้ขึ้นไปก่อนเหรอ
อ้าวแบตหมดเหรอ
เอ๊ะ
ำฮัลโหล
ขึ้นขึ้นไปชั้นสองอะไรนะ
ขึ้นไปก่อนหรือว่ายังไงชั้นสองเนี่ย
ไม่ได้ยินอ่ะ
ไม่ได้พูด
ฮัลโหล อ๋อ
ไม่ได้ยินกับไม่พูดมันไม่ต่างกันมากหรอกนะ
อืม
ฮ่า
งั้น
มีบทแน่ๆแล้วล่ะแต่บทไหนเนี่ยสิ
อื
ต้องเสี่ยง
ม
กลัวพี่บีเป็นโจรปั่นมากเลยอ่ะคือไม่พี่บีกับพี่เต้อ่ะสองคน
ดวงหรือเปล่านะ อื มเราเน้นหมั่นไส้ไหม
เต้
หืม
ถามอีกครั้งนะ
อือหือ
ให้ฉันโหวตนายไหม
แล้วแต่โหวตได้
ฉันหัวเตะแค่นั้นแหละ
สรุปนะเหตุการณ์เนี่ยจุดที่กล่องหายตรงหน้าทีวีเต้เป็นคนไปเปิดเป็นคนแรกฉันเห็นมันหายตั้งแต่แรกและฉันคิดว่าเต้คือโจรปั่นเอ้ยโจรเหลี่ยม
ถึงเวลาโหวตครับ
เอาเอาไงแน่
เอาไงเนี่ยงงมันหมดเลยฝั่งใครวะเนี่ย
โจรเหลี่ยมโจรเหลี่ยม
โอ๊ยกลัวโหวตผิดอ่ะ
แต่ผมว่าพี่บีนะ
เพราะเต้เป็นคนไปจุดนั้นเป็นคนแรกหน้าทีวี
ไข่มันโหวตฉันอีกแล้วเนี่ยโอ๊ย
ผมไม่ได้ไปตรงนั้นน่ะ
หนักใจอ่ะ
ผมโหวตไปแล้วตอนนี้เหลือใครไม่รู้
โหวตเอง
พี่ไว้หน้าทีวีผมไม่ได้ไปนะ
อืมหมดไปแล้วไม่ทันแล้ว
จริงๆ
เยี่ยม
เอ้า
โอ๊ย ขอเลือก เอ่ม
เริ่มไม่ถูกอะสิ
พี่บี
คำตอบสุดเธอ
พี่บีโฟร์
เป็นคำตอบสุดท้าย
พี่บีเชื่อเขา
แกนั่นแหละ
โฟร์โหวตตัวเองสิได้รู้ว่าเป็นโจรปั่น
ใช่อ่ะโหวตตัวเองก็ได้ถ้าไม่เชื่อแต่พี่บีอ่ะใช่แน่นอน
เต้โบยตั้งแต่ตาแรกแล้วนะเต้
พี่บีพี่บีเนียนนะเนี่ย
เต้ เต้นั่นแหละเนียนนะเนี่ย
เนี่ย
ถึงเวลาตัดสินใจครับ
<laughs> อมยิ้ม
อ่าเสมอกัน ในเมื่อเสมอกันนายไว้ และนายแม็กก็จะต้องปรึกษากันว่าจะมอบหนึ่งโหวตให้กับใคร
อ่ะเลือกดีๆเลือกไม่ดีมีแพ้เท่านั้นแหละ
คือ อย่างแรกเลยคือมั่นใจมากๆว่าสองคนเนี้ยต้องมีปั่นคือทั้งสองคนต้องมีบทแน่ๆ
เลือกดีๆนะขอละ
ฉันเริ่มฉันเริ่มฉันเริ่มหักเหไปทางนี้แล้วว่ะ
ตอนเนี้ยเนี่ยน่ากลัวสุดแล้วเนี่ยไอ้ที่ยืนนิ่งๆเนี่ยมันมันจะเอาเอากรรมตาที่แล้วมาซัดเราอะ
นั่นน่ะสิ คิดดีๆนะ ฉันเนี่ยนะจะเป็น
อย่างน้อยเราให้โจรปั่นชนะไหมล่ะเขาจะได้ไม่ได้แก้แค้นเราแค่นั้นเอง
ก็ดีนะคนไหนโจรปั่นคนไหนคนไหน
ไม่ใช่โจรปั่น
เลือกดีๆนะ เลือกดีๆนะ
ใครใครโจรปั่นใครโจรปั่น
โยโยโย
เลือกคนไหนก็มีค่าเท่ากันแหละ
แต่ คนนี้เนียนนะเนี่ยจริง
คนนี้เขากำหมัดอยู่หรือเปล่า
เออ skill เขาเริ่มพัฒนาขึ้นนะ
พูดพร้อมกันไหมจะได้จบจบ
เขาห้ามพูดเขาห้ามคนที่ไม่เกี่ยวพูด
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออ
เออห้ามพูด
ได้
มานับให้หน่อยจิ
ถ้าพูดพร้อมกันแล้วไม่ตรงกัน
ก็โหวตอีก
ผมจะเลือกสุ่มยิงมาหนึ่งคน
โอเค
เอ้า
ยังดีกว่า
สาม สอง หนึ่งโหวตครับ
B
พี่บี
แต่ ไม่รู้กล่องบนหรือกล่องหน้าทีวีว่ะ
แพ้กันไปให้หมด
ในบี
เอาอีกแล้ว
ถูกโหวตมากที่สุด เพราะฉะนั้นต้องผมยิง
ไม่ใช่ เต
พี่บีเป็นโจรปั่นเหรอ
ยิง
้
ผมจะยิง
นู่น
ไม่นะ
เอา
อย่า
ยิง
ทุกคนเอาตัวรอดให้ได้นะ
ขอให้ทุกคนวายป่วง พี่บีเป็นโจร
โอ้
ทุก
ปั่นเห
พี่
คนเอาตัว
รอ
บีเป็นโจรปั่นแน่เลย
รอดให้ได้นะ
โอ้ย
เอ้ยอ้า
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เอา
เดี๋ยว
ใช่ไหมถูกปะถูกปะ
จนปั่นชนะ
บีเป็นโจร
สา
จนปั่นชนะ
ปั่น
ตัวเหลี่ยมได้แก่เต้
นั่นไง
โอ้โห
เจเค
นั่นไง
โจรปั่น ได้แก่ชาวกันบี
เกือบครึ่งชั่วโมงไม่ได้ทำอะไรเลย
นั่นไง
แล้วก็โจรสืบเท่ากับ Elephant W ครับผม
โอ
แล้วคือมาสงสัยฉัน
้
เกือบถูกเกือบถูกเกือบถูก
ทั้งที่ฉันบอกไปแล้วจิ้มไปแล้วสองคนเนี่ย
มันสงสัยว่าโลใครเป็นโลใครไงแบบมันไม่รู้ว่ากล่องบนหรือกล่องล่างเว้ย
พี่บีชนะเฉยเลย
ใช่แล้วคือโหวตโฟร์ใช่ไหมมีคนนึงพี่ไว้ใช่ไหม
พี่ไม่พี่พี่โหวตบี
ฉันเนี่ยแหละ
อ้าวแล้วใครโหวตโฟร์
ฉันโหวตโหวต
เอ้ยพี่โหวตเต้พี่โหวตเต้พี่โหวตเต้
ผมโหวตพี่บี
ผมโหวตพี่บี
คือพี่อะสับสนอยู่ไงว่า บี หรือเต้แล้วทีเนี้ยมันมีช็อตที่ บี เงียบแบบมันเหมือนแบบเฮ้ยถ้า บี อาจจะคิดว่าถ้าเขาพูดอะอาจจะให้เขาเป็นปั่นก็ได้เขาก็เลยไม่พูดพยายามให้คนโหวตเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมพี่บีมีอะไรจะสารภาพหรือเปล่า
แก้ตัวอะไรไหมในเรื่องนี้ขึ้นไปก่อนเหรอ
อ้าว
ฮัลโหล
ขึ้นขึ้นไปชั้นสองอะไรนะ
ขึ้นไปก่อนหรือว่ายังไงชั้นสองเนี่ย
ไม่ได้ยินอ่ะ
ไม่ได้พูด
ฮัลโหล
เก็ตไหม
ใช่
โอ้ย
ไม่รู้แต่ tag team พี่บีเราถือว่าเราชนะ
ไม่ไม่นายแพ้
อ่ะไม่ใช่แพ้แพ้
ไม่ไม่นายแพ้
นายแพ้นายแพ้นายแพ้แบบรูปสมรูปแบบเลยล่ะ
อุ้ยต้องต้องพูด ต้องพูดก่อนเลยว่าคือโฟร์หนักใจมากเพราะโฟร์เป็นคนโหวตคนสุดท้าย
อืม
แล้วถ้าโฟร์อ่ะไม่อยากหนักใจแล้วโฟร์ก็ต้องเลือกพี่บีเพราะว่าคะแนนจะได้เท่าแล้วคนที่เลือกจะได้ไปหนักใจที่คนอื่นแทน
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะผมเลือกผมเลือกพี่เต้ดิ
โฟร์ก็
ใช่พี่เลือกพี่เต้เอ้ยพี่เลือกเต้
ผมเลือกพี่เต้ <laughs> ผมผมเลือกพี่เต้
ใช่
เพราะว่าผมคุยกับพี่แล้วไงเราไม่น่าไม่น่าเปลี่ยนใจเลยเพราะพี่เต้บ่ายเบี่ยงว่ากล่องเนี้ยอย่าตรวจเลยอย่าตรวจอย่าตรวจอย่าตรวจเออเราไม่น่าเลยว่ะพี่เราไปสับสนตอนพี่บีเงียบเลยแหละ
ใช่ใช่ ใช่ เออ คือ ใช่ใช่แล้วแบบมันมีเงียบเว้ยโอ้ย
แกล้งเงียบอยู่แล้วก็แกล้งแบบ
คือพี่บี
ไม่แล้วอีกอย่างคือโฟร์อะ
กันขำอยู่แต่จริงๆไม่
โฟร์ดันทำตัวเหมือนโจรปั่นดิ
อะไร ฉันพูดแล้วว่าฉันไม่ได้
เออ
ไม่ใช่โจรปั่นโจรแบบล้างแค้นอะเหมือนกำหมัดอะ
เป็น
เออ
พูดก็ไม่พูดนั่งกำหมัดอยู่นั่นแหละ
ก็พูดแล้วว่าไม่ได้เป็น
ในที่สุดก็ได้เป็น
อันนี้
แล้ว
โอ้โหรอบนี้เป็นสองโลเลยว่ะทั้งโจรปั่นทั้งโจรเหลี่ยมเลย
เออ แล้วที่สงสัยพี่บีเพราะอะไรรู้ปะ เพราะว่าตอนแรกๆที่เราเล่นกันอะตอนที่โพสจับผิดอะว่าพี่บีเป็นอะพี่พี่แกเงียบแบบนี้เลยแบบเหมือนแบบไม่รู้จะพูดอะไรอะโฟก็เลย
อืม
โอ้
เอ๊ะพี่บี
ผมว่าพี่ไว้มาถูกทางแล้วไม่น่าสับสนเลยจริงๆพี่เต้เฉลยไปแล้วด้วยพี่
เออ เออเสียดายว่ะ ใช
อย่าตรวจกล่องนี้อย่าตรวจกล่องนี้อย่าตรวจกล่องนี้
่
จริง
โอเคครับผมหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับก็ยังไงฝากกดไลค์ Subscribe แชร์กระดิ่งกันด้วยอย่าลืมไปติดตามเพื่อนๆด้วยนะครับผมตั้งแต่เต้ เจ เค แล้วก็ Big Mac แซ่บ
บิ๊กแม็กแซ่บๆทาง YouTube เลยครับผม
พี่มังบอย
กระผมต่อต่อครับ
และพี่ ฟอร์ตี้โฟร์
บรูกี้บายคุกกี้ค่ะจัดมีเซตปีใหม่ด้วยนะคะฝากด้วยจ้า
ครับผมไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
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 ป๊อก